อู้ขาวหมดเลยเหรอลูก ว้าว ไปเดินไปหาป๊าป๊าหน่อย <laughs> ชอบเหรอลูก มันจะละลายหมดแล้วก็มาอีกแล้วสเนอร์เนี่ย ว้าว โอ้ ไปหาป๊าป๊านู่น ป๊าป๊าไปขึ้นรถแล้ว ดูบรรยากาศมานี่ลูก come here บรรยากาศ อ้อมไปขึ้นรถด้านโน้นไปเลย โอ้ หิมะตกขึ้นรถค่ะ
Eller vad heter det? Någonting, någon sån här runda, ser ut som små runda meloner. Ek hälsa.
ฮะ
Jag pratar med Ek.
อ่าฮะ หิมะตกวันนี้ ตกหนักมากเลย เราจะมาซื้อของกัน
Mamma.
จ้า จะให้ดูบ้านนี้นะ เวลาเราจะเดินข้ามถนน ดูเวลาคนจะข้ามถนน แล้วรถเขาจะหยุดให้ นั่งรถเด็กน้อยนอนหลับเลยป๊าป๊าได้อุ้มเลย เมื่อกี้เดินเหมือนคนเมา <laughs> เพราะว่าเธอง่วงนอน โอ้ยตกหนักแห้ง เข้าตาเลย บรรยากาศในวันที่หิมะตก เฮ้ยหนาว